กอล์ฟฟังกิ้งฮีโร่ทุ่มสุดตัวซื้อบ้านให้ลูกสาวในวัย8ขวบค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดนี้ตัดสินใจด้วยความที่รายได้ยังว่าไม่อายที่จะทำกินในฐานะเหมือนหน้าครอบครัวจะอายมากกว่าถ้าต้องให้ลูกเมียเลี้ยงบันทึกไว้เดือนมีนาคม2020เป็นเดือนที่ชีวิตของผมมาถึงจุดที่มันพีคสุดถึงขีดสุดครับอัลบั้ม intro the new era ที่อุตสาหบับัรทำมา2-3ปีได้รับ5รางวัลจาก2สถาบันภายในช่วง10วัน กราจะรู้ล่ะครับว่าในวันต่อมาสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยพิกผันมากให้เดือนที่ดูรุ่งโรจน์ที่สุดของผมกลายเป็นเดือนที่เงียบเฉียบที่สุดเหมือนอย่างที่ดูไม่ค่อยดีสักพักผลกระทบจากสิ่งที่คนคาดไม่ถึงมันทําให้ผลน,นั้นเราทุกคนตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ความหวังว่าอยู่ที่ใดเพราะมันช่างดูสิ้นหวังเหลือเกินครับผมยังมีวันหยุดอยู่บ้านหลายวัน หากจะนับข้อดีในเรื่องนั้นก็เป็นโอกาสที่ได้อยู่กับครอบครัวเล่นกับลูกต่อกันดั้มหรืออ่านหนังสือที่ดองไว้นานแต่ผมกลายเป็นคนว่างงานทุกวันนี้รายได้ผมแบ่งเป็นสส่วนครับคือรายได้ที่มาจากเพลงตั้งแต่เพลงโฆษณาถึงงานจ้างกับอีกทางคือจากบ้านบอบ้านชูใจโปรดักชั่นเฮาส์ซึ่งเป็นที่เล็กๆที่รับทำคลิปโฆษณาต่างๆ อันเป็นงานหลักของเบลที่ทํากับชูใจซึ่งตอนนี้นย่ามันกลายเป็นรายได้ทางเดียวที่หล่อเลี้ยงมานเราครับหมายความว่าทุกวันที่ผมมานอนว่างงานผมกําลังกินข้าวที่ลูกเมียหามาให้ผมกินทุกวันหากจะมองเห็นข้อดีผมมองว่ามันสอนผมในเรื่องความไม่ประมาทในชีวิตแบบได้มากๆเลยครับ ่างกลางความสําเร็จที่มันหมกระหน่าเข้ามายู่ๆพอมันหายไปหายไปง่ายมากคนชนะพร้อมกับพ่ายแพ้ทุกวันนี้เจ้าตัวเองนะั้นต้องบอกว่าตัดสินใจค่ะในการปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นก็เป็นหนึ่งเรื่องราวยังไงก็เป็นกําลังใจให้ค่ะ